สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่น้องครับผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่ช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับ พาพี่น้องเบิ่งบ้านสวนเกษตรผสมผสานของผมนะครับ บ้านงบน้อยนะครับกับบ้านหลังนี้นะครับงบสร้างนะครับผม 260,000 บาทนะพี่น้อง 260,000 บาทนะครับ เป็นบ้านอยู่กลางทุ่งนานะครับเป็นบ้านไม้2ชั้น เป็นบ้านผมเองนะครับสร้างโดยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะครับ ก็มาถ่ายมารีวิวพี่น้องได้เบิ่งนะครับผมเอาลง YouTube ช่องผมเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ้าน 260,000 บาทนะครับค่าสร้าง 100,000 บาทนะครับผมบ้านหลังนี้ นี่ครับ ค่าสร้าง 100,000 บาทนะครับผมที่เหลือก็ผมซื้อของเองนะครับ ค่าใช้จ่ายผมดูแลเองเบิดเลยนะครับผม2ห้องนอน1ระเบียงนั่งเล่นนะครับผมเดี๋ยวข้างบนในพาขึ้นไปเบิ้งนะครับนี่เป็นห้องนอนนะครับ2ห้องนอนผมนอนอยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างกับไต่ถุนปล่อยโล่งนะครับ ข้างล่างกับเทเป็นพื้นปูนปล่อยโล่งแบบนี้เลยนะครับข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบน2ห้องนอนนะครับ1ระเบียงนั่งเล่น พื้นที่ใส่ซอยข้างล่าง81ตารางเมตรนะครับพี่น้อง81ตารางเมตรนะครับนี่พื้นที่นี้ เทปูนไว้ปล่อยโล่งแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็มาอยู่แล้วนะครับผมขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วมาอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะพี่น้อง เข้าหน้าหนาวลมแห้งแน่นะครับเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม ลมแห้งแน่ ครับใต้ถุนบ้านเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพายางเบิ้งนะครับรอบๆตัวบ้านผมนะครับผม นี่หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างแบบบ้านๆธรรมดาเขานะครับ เห็ดเป็นทรง บ้านไม้สองชั้นธรรมดานะครับผม เห็นแบบบ้านๆเขาเลยนะครับพี่น้อง เพิ่งมาตัดหญ้าไปให้งัวไปนะครับซึ่งผมก็เลี้ยงงัวนะครับต้องเอาหญ้าไว้ให้เพิ่นกินน้ำนะครับผม ห้องน้ำ ผมนะครับเฮ็ดบ้านๆธรรมดานะครับ พาเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง ห้องน้ำประมาณนี้นะครับ เป็นชักโครกนะครับผมก็ใส่ตักน้ำเอานะครับตักน้ำมาใส่เอานะครับพี่น้อง เพราะว่าท่านได้มี น้ำใส่นะครับท่านมีน้ำประปาท่านได้มีน้ำอย่างนะครับผม ก็ตักน้ำในสระน้ำผมครับมาใส่ กับบรรยากาศนะครับอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับผมมีบ้านผมหลังเดียวนะครับ อยู่แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ก็นอนในบนบ้านนะครับส่วนมากเป็นกับนอนเล่นอยู่ล่างนะครับผม เสาปูนนี่ เพิ่มนะครับเพิ่มขนาดเอานะครับผมที่แรกมันเป็นเสาหนาหาธรรมดานะครับ ผมเพิ่มเสาปูนเป็นหนา12นะครับผมยางใหญ่เลยนะพี่น้อง โอบใหญ่นะครับผมเอาเหล็กเจาะเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็เสริมอิฐแดงก้อนน้อยๆนะครับ ก่อขึ้นไปแล้วก็เจาะเหล็กไปเรื่อยครับเจาะเหล็กไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเพื่อความแข็งแรงของตัวบ้านนะครับผม เพราะที่แรกผมเห็นมันเป็นเสาต้นน้อยนะครับมันเสาต้นซ้ำนี่นึงนะครับ ความแข็งแรงมันบ่พอนะครับผม นั่นแหละครับที่เพิ่มเอานะครับเป็นเสาเพิ่มให้ครับต้นละ1,000 บาทนะครับผมเก้าต้นก็9,000 บาทนะครับแต่เสาอย่างเดียวนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยได้เป็นเสาต้นใหญ่แบบนี้นะครับที่แรกเป็นต้นน้อยๆนะครับมันบ่แข็งแรงนะครับเพราะจำเป็นต้องเฮ็ดนะครับ จำเป็นต้องเฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับผม พื้นที่ข้างล่างก็81ตารางเมตรนะครับ ใต้ถุนปล่อยโล่งเลยแบบนี้นะครับพี่น้อง ก็กางเปนอนเล่นอยู่นี่นะครับ ขึ้นจะขึ้นนอนทั้งบ้านนะครับพี่น้อง ส่วนข้างบนนี้นะครับใส่เป็นโครงไม้ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นโครงไม้นะครับไม้ก็ตัดอยู่ทงหน้าเจ้าของนะครับจ้างแต่คาเลื่อยเสียคาเลื่อยเอานะครับผมก็ตัดจากหน้าเจ้าของเนี่ยครับ ตัดจากหน้านี่ขึ้นมาเฮ็ดนะครับค่อยๆตัดค่อยๆเฮ็ดไปว่าครับช่วงหน้าแล้งบ้างหันนะครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่3รอบนะครับบ้านหลังนี้ก็จะเสร็จนะครับผม สร้างอยู่3รอบนะครับ ค่อยๆมาตัดค่อยๆมาเลื่อยสะสมเก็บไม้ไว้นะครับ เก็บไม้ไว้มาเฮ็ดแบบนี้นะครับผม ความสูงนี่ประมาณ3เมตรนะครับ ผมยังขึ้นมือไปประมาณ3เมตรนะครับ สูงจากพื้นนะครับ3เมตร โครงไม้แต่ว่าใส่เป็นสมาร์ทบอร์ดปูนะครับพี่น้องเป็นแผ่นปูนสำเร็จปูนะครับ เขาก็ใส่โครงไม้ที่ๆแบบนี้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับใส่โครงไม้ที่ๆแบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับผมเพื่อประหยัดเงินนะครับฉันเอาไม้เบิดเลยนี่คงจะบ่ไหวนะครับงบประมาณ แพงขึ้นแน่นอนครับไม้ก็แพงนะครับฉันไปซื้อไม้แป้นนะครับเพราะว่าอยู่หน้าผมมันมีไม้ขนาดใหญ่มาเฮ็ดแป้นได้แบบนี้นะครับ ได้แต่ไม้มาเฮ็ดโครงสร้างนะครับ เลยซื้อเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดพี่น้อง บรรยากาศรอบบ้านนะครับผม ลมหนาวมากเลยเด้อครับ ข้างบ้านก็เฮ็ดนาครับเป็นนาผมเองนะครับพุ่น เขาก็บ่ได้งามปานใดนะครับกำลังถอกห่วงถอกหยังแล้ว มันแล้งหลายนะครับผมเขาก็ มีแต่หญ้าเต็มอยู่ ต้นไม้ก็ปลูกต้นกล้วยปลูก กระท้อนปลูกหยังหลายๆอย่างครับบักม่วงเต็มอยู่ครับปลูกหลายๆอย่างครับอยู่สวนนี่ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวสิถ่ายสวนให้เบิ่งอยู่นะครับว่ามีหยังแหน่ในนี้นะครับ นี่พาขึ้นไปเบิ่งข้างบนบ้านนะครับ บันไดเก้าขั้นนะครับผมบันไดขึ้นเก้าขั้นนะครับ บันไดขึ้นไปเก้าขั้นนะครับส่วนแป้นบันไดก็ซื้อแป้นบันไดนะครับ แป้นบันไดเฮาซื้อเอานะครับกับตัวนี้ก็ซื้อเอานะครับจังซี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองบ่ได้นะครับผมซื้อสำเร็จมานะครับ เป็น2พักนะครับพี่น้อง ขึ้นมาเคยมาเจอพักนี้ก่อนนะครับผม เลยขึ้นไปอีกแบบนี้นะครับ ข้างบนกับ2ห้องนอนนะครับ1ระเบียงนั่งเล่นนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งครับ นี่เป็นขุดสระนะครับผมขุดสระอยู่ข้างบ้านนะครับผมสระยางใหญ่เลยนะพุด พื้นที่สระก็ใส่พื้นที่ไปหนึ่งไร่นะครับพี่น้อง ใส่พื้นที่เป็น1ไร่นะครับ ไม้ก็เฮ็ดเป็นไม้ระแนงธรรมดานี่ครับเดี๋ยวผมจะกวาดบ้านถูบ้านอยู่นะครับผม ไม้ระแนงธรรมดานี่ครับ พื้นเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับผม แบบนี้เลย ระแนงกันตกนะครับใส่เป็นแบบ สมัยเก่าย้อนยุคนะครับผมมองว่ามันงามดีนะครับ มี2ห้องนอนนะครับนี่ ประตู2ห้องนอนนะครับ เป็นไม้ลายมังกรนะครับผมประตูไม้แท้นะครับผม ส่วนผมก็เลือกเองนะครับปีนี้ปีมังกรนะครับได้เลือก ประตูบาน เป็นลายมังกรนะครับเลือกเองนะครับผม บานหนึ่งก็5,000 บาทนะครับประตูบานหนึ่งนี่ครับ ไปเปิดห้องผมนอนดีกว่า ห้องนี้ปิดไว้ก่อนมันมีแตนพี่น้อง มีแตน นี่ครับห้องนอนนะครับผม ห้องนอนก็ ขนาดนะครับ3 เมตรคูณ 3.5 เมตรนะครับขนาดห้องนอนนะครับผมข้างบนก็ตีฝ้านะครับ เข้ามานี่เย็นเลยนะครับขนาดแดดๆเดี๋ยวนอกนี่ข้างในเย็นนะครับผม นี่ก็ตีฝ้าเป็นแผ่นฝ้าสำเร็จนะครับเฮ็ดแบบธรรมดาธรรมดาโค้งใหม่นะครับ โค้งใหม่ก็ตีฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับผม เป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถติดแอร์ได้ด้วยครับนี่มีแอร์กับมาติดแอร์มีไฟฟ้าได้เลยนะครับนี่แต่ตอนนี้ท่านมีไฟฟ้าท่านมีอย่างนะครับ คอยเฮ็ดไปนะครับไปคอย ไปคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ประตูค่อนข้างปิดยากนะครับฝนตกแล้วมัน บวมบ้างใดหันนี่ครับมันบวม ฝนมันตกดีโพด เนี่ยเป็นหน้าผมเองนะครับ หน้ากับปลูกไม้ป่าไม้หยังเต็มเลยนะครับผมเฮ็ดไว้นะครับ ก็รอเบิ่งที่ใหญ่ส่ำใดที่มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับตอนนี้มันต้นน้อยอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่งปลูกไปได้เดือนกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวหน้าโคที่ถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับผม ข้างบ้านฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำก็ปลูก ไม้ผลนะครับเต็มเลยนะครับบักพร้าวบัก กล้วยจักหยังเนี่ยนะครับหลายครับผมปลูกอยู่นี่ครับหลายแห้งนะครับผม อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับผม มีน้ำบ่อน้ำในสระมาใส่นะครับในถังนี่ น้ำสระมาใส่นะครับ สะอาดอยู่เลยครับ น้ำมันไหลนะครับมันลึก ประมาณ4 เมตรนะครับผม สระใหญ่มันลึกนะครับผมน้ำสะอาดใสดีเลยนะครับใส่อาบใส่เป็นน้ำใส่ได้เลยนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ท่านได้มีน้ำ ท่านได้เจาะบาดาลให้มีน้ำประปานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมรายละเอียดพี่น้องท่านใดสงสัยหม่องใดก็คอยทักมาถามใน คอมเมนต์ก็ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอบในคอมเมนต์อีกที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมสิลาไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะครับผมขอบคุณสวัสดีครับ